สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมีข้อมูลของอาจารย์ชัยยา และก็ของปู่สงวนเนาะ เพิ่นมีความสัมพันธ์กันคือเป็นอาจารย์ที่อาจารย์ชัยยาเคารพนับถือเนาะ ที่เอาไปหากัน อาจจะได้เรียกมาจากอาจารย์เพิ่นล่ะค่ะ อาจารย์สงวนวัดเทพนิมิตรเนาะ เจ๊แดงก็บังเอิญได้รู้จักคนคนหนึ่ง ฝนพาโชคเนาะ ไปข้างเจ๊แดงบ่ฮู้จักว่าเป็นเพิ่นเด้ เพิ่นก็มาเบิ่งคลิปเจ๊แดงแล้วก็คอมเมนต์เจ๊แดงมาตลอดเนาะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยไปเบิ่งช่องเพิ่น ฝนพาโชคทีนี้ก็เลยไปเบิ่งช่องเพิ่นบัดนี้เพิ่นมาคอมเมนต์เอ้าคนนี้นะที่เฮาเบิ่งเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ได้เบอร์โทรเพิ่นอ้าวคนนี้เองก็เลยโทรไปหาเพิ่นเอ้าก็เลยโทรไปหากันก็เลยมันผู้ใดจั่งใดจั่งใดถามข่าวกันเนาะเพิ่นเลยว่าอ้าวก็เจ๊แดงเจอกันอยู่วัดปูนิรนามนั่นเด้เจ๊แดงก็ยังแนะนำผมว่าให้เปลี่ยนชื่อใหม่แต่ก่อนจักเพิ่นชื่ออิหยังชื่อฝนอิหยังอะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็เลยแนะนำว่าอย่าตั้งชื่อนี้ให้ตั้งชื่อว่าฝนพาโชคก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นเลยตั้งว่าซั่นเพิ่นว่านั่นนะอ้าวเจ๊แดงจำบ่ได้แล้วเด้อหั่นดอก <laughs> เจ๊แดงก็เลยมีข่าวดีว่าจากเพิ่นเพิ่นได้เลขมาจากอาจารย์สนวนอาจารย์เอ้าไปฟังคลิปนำกันก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็อธิบายบ่ถูกคือจำบ่ได้ทั้งหมดเนาะเจ๊แดงเปิดคลิปการสนทนาของเพิ่นกับเจ๊แดงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
2269
ฟังเลขนำเพิ่นค่ะ
ครับ แล้วก็ตัวใดอีกเขียน
16ครับ
16ค่ะ
ครับแล้วก็ไอ้06ครับ
06
คือไอ้พระอาจารย์เพิ่นไอ้ให้ใส่มือคือว่าเพิ่นเขาเพิ่นว่าเขาครับเพิ่นให้ผมกับไอ้ชยาสองคนนะครับเพราะว่าเพิ่นจับผมขึ้นไปเพิ่นให้มาก็มาเอื้อนเอานะเอื้อนขึ้นไปก็เอาไปเว้าสองคนนะครับเว้าคือเพิ่นก็ให้ผมไปเฮ็ดคลิปให้ชยานะครับ
อ๋อเพิ่นให้ซุงวดบ่
ครับอันนี้เพิ่นให้ผมกับแต่กับชยาผม
แต่ว่างวดนี้งวดที่
ให้ในคำนี้ครับวันนี้แหละครับ
งวดที่16เมษาเนาะงวดที่16เมษา
ก็คือนี่เพิ่นให้ไปแต่ว่าผมว่าชยาจะปล่อยตัวนี้หรือเปล่านะครับ
อ๋อแต่รอเบิ่งเนาะสันเนาะ
ครับ
รอเบิ่งอาจารย์ชยาสิปล่อยตัวนี้บ่
คืออันเพิ่นจับผมขึ้นไปเฮ็ดคลิปให้นะครับ คือผมบ่ได้เว้าสู่ใครฟังผมเว้าสู่แต่แม่ผู้เดียวครับคือไอ้เพิ่นให้ผมไปเฮ็ดคลิปให้ชยานะครับคือให้ผมติดต่อกับชยา
อ๋อ
นะครับคือว่ากันมีอหย่างกันเข้าไปเฮ็ดหม่องคือว่ารู้จักหม่องนะครับว่าชยาอยู่ไสยังไงนะครับ
อ๋อ
คือไปได้เบิดคือว่าเขาติดต่อกันคือว่า
เพิ่นคือบ่เอิ้นเพจดังๆไป
ผมก็บ่ฮู้คือกันก็บ่เข้าใจเพิ่นก็มาเอิ้นว่าผมเป็นลูกหลานพญานาคว่าซั่นเด้ครับเพิ่นมาเห็นผมอยู่วัดสิริพร
อ๋อ บ่
เพิ่นก็มาปวดเอาเลยนะครับ ปวดเอาเลยว่าเพิ่นว่าตัวทุกข์
อ๋อ
หลายเพิ่นว่าเพิ่นตัวมีหนี้มีสินหลายเพิ่นว่าเห็นผมหน้าแบบความเครียด
อ๋อ อ๋อ
บางทีเพิ่นก็เลยมาปวดเอาปวดเอาผมก็บ่ฮู้
เพิ่นท่วงถูกบ่ล่ะ รู้จักกันเป็นส่วนตัวบ่กับเพิ่น
บ่เคยรู้จักเลยครับผมก็จะมา
บ่เพิ่นรู้
ครับผมก็จะรู้จักมื้อนั่นแหละครับมื้ออยู่วัดสิริพรนะครับเพิ่นก็ บอกให้ขึ้นไปหาอยู่วัดผมอยู่เฝ้าไร่ผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 2ผมตี 3ผมก็พาเมียผมขี่รถไปฮอดเพิ่นก็เหยียบ7 โมงเช้าไปฮอดวัดเลย
เอามันแม่นคือความเพิ่นเว้าบ่บัดนี้เพิ่นท่วงบ่
ครับแม่นครับ
ท่วงถูกมันหยังติ
พ่วงคือครับผมก็เป็นหนี้เป็นสินหลายเพราะอยู่วัดนะครับ
โอ้ถ้าเจ๊แดงสิเว้าถึงเพิ่นหรือว่าสิไปหาเพิ่นเพิ่นสิฮู้อยู่เด้เนาะ
ครับ เพิ่น ครับฮู้ครับว่าอาจารย์เพิ่นน่าจะฮู้ครับเพราะว่า
โอ้ อยากขึ้น
เลข ตัวนี้นะก่อนที่ลงมาเราเพิ่นก็ยังว่า ตัวน่ะซื้อไว้ในเด้อแค่20 บาทแค่20 บาทก็ได้เพิ่นยังย้ำผมอีกเพราะว่า
อืม
เพิ่นสิคิดว่าผมสิบ่ซื้อเพราะผมบ่เคยซื้อนะครับ
เออก็ซื้อซ้ำเพิ่นว่าล่ะคันซื้อหลายกว่านั้นมันสิบ่ถูก
ครับ ครับ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ซื้อซ้ำเพิ่นว่าเราเอาน้อยๆกินโดนๆเอาอย่าเฝ้าโลภอย่าเฝ้าโลภ ซื้อหลายซื้อหลายมันบ่ถูก
ครับเพิ่นบอกให้ผมซื้อแค่20 บาทเพิ่นบอกเลขผม2002ผมก็บ่เข้าใจนะครับ
บ่แม่นดอกบ่
ผมก็คิดอยู่ในใจนะครับ
แม่นดอกบ่แม่นดอก
ครับ
สิโตนี่ล่ะซื้อไว้โลดจะ เพราะว่าดวงเฮาก็อาจสิมีส่ำนั้นค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อย่าฝืนดวงซื้อหลายบ่ถูกคือเจ๊แดงนี่
อ๋อครับ ครับ เพิ่นก็บอกนะครับที่ผมเฮ็ดคลิปไปว่า ไอ้ เพิ่นให้คือว่า จังหวัดนี่นะขอมา30 ล้านนะครับแต่มาแบ่งกัน เพิ่นว่า
อ๋อ
มาแบ่งกันผู้นี่ 3,000ผู้นี่หมื่นผู้นี่20,000นะครับเลยคือว่าเพิ่นขอเป็นโตเงินมา
อืม อ๋อ
แต่ละ30 ล้านแต่ละ100 ล้านเนี่ยสิกลับมาแบ่งกันคนในประเทศไทยที่คนในที่ได้เลขจากเพิ่นไปนี่ครับเพิ่นว่าจังซั่นนะ
อืมอ๋อ เพิ่นสิบอกเลขหรือบอกอีหลีเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ ก็น่าจะบอกอีหลีนะเพราะว่าเพิ่นว่าให้ผู้ใดเพิ่นให้ยัดใส่มือผม
อืม บ่
กับอาจารย์ชัยยาสองคนนะครับ
อ๋อ
คือว่าผู้อื่นเพิ่นก็บ่ได้ให้
จันเจยาก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเพิ่นว่าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เนาะ
ครับ ครับแม่นครับเป็น
เพิ่นก็สิปล่อยตัวนี้ล่ะ
ครับก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเพิ่นสิสร้างไปใช้ก็ได้ครับ ถ้าอะไร ไอ้เขาขึ้นไปนะครับก็บ่ฮู้จักนะครับซุมไอ้ยูทูบเบอร์ที่เขาเฮ็ดไอ้คลิปชัยยาเขาก็บ่ฮู้จักว่าชัยยาอยู่ไส ครับ
อืม
เอากันเพิ่นก็นำให้ไปถ่ายอยู่หม้องอื่นถ้าผมน่ะเอารถไปจอดไว้แถวบ้านชัยยาก็นั่งรถออกมาพร้อมกัน ก่อนสิมาหาหมู่นะครับเมื่อที่สิไปประกาศนะครับ
อืม ไชยาก็อยู่บ่ไกลแม่นะ
ครับ
อืมอยู่บ่ไกล
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้ไป ใกล้ไชยานะครับเพราะว่าเพิ่นย้าน
ไปกวนไปกวน บ่อยากให้ดัง
ครับ
<laughs> ย่าน
ย้านคนไปกวนนะครับเพราะว่าเขาเฮ็ดงานราชการ
กวนแท้แหละยูทูบเบอร์สิว่าเป็น10เป็น20ช่องบ่คันเปิดน่ะนะแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะว่ายิ่งไอ้อาจารย์พระอาจารย์เพิ่นบอกยิ่ง เมื่อไปพระธาตุพนมเนี่ยครับที่กล้าไปลงคลิปบอกมานี่ผมว่าไป ทางสิหลายนะครับ
อืมเดี๋ยวคนก็สิแห่ไป
ครับ แล้วบาดที่นี่เขาสิไป ร้านถมดินในบ้านชยาอีกที่ชยาจากกูไต บอนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า เพิ่นจะพาไปบอนะครับหลังจากที่ไป ปุ่นมาแล้วนะครับ
ไปเด้เพิ่นว่าเพิ่นสิไปแว่นั่นสุดท้ายเด้
ครับ ครับ
เพิ่นสิไปแว่นั่นสุดท้าย
ครับก็คือว่าสิไปแวะตอนนี้กำลังถมดินนะครับไปชยาก็ถมไม่เบิด
ยูทูบเบอร์ก็สิ ยูทูบเบอร์ก็สิบ่ไปถ่ายอยู่นั่นบ่เป็นขบวน แม่
คือตอนครับ
ก็สิบ่ไปถ่ายอยู่ <laughs>
คันไปทาก็คือไปหาอยู่ธาตุพนมนะครับคุณแม่
ฮะบ่
ครับคือว่าหมู่ผมจะไปธาตุพนมคือว่าคุณแม่ครับ
ไปอยู่
มาถ่ายอยู่นี่มันตีเดือดนะคุณแม่ก็ไปถ่ายอยู่ธาตุพนมเลย
บ่ ก็บ่ว่า
มองเดียวครับ
กันไปถ่ายอยู่บ้านเพิ่นนะ
แต่ว่าอยู่ร้านถมดินผมก็ยังบ่ทันได้รู้จักอยู่ว่าอยู่หม่องใดนะครับ
อืม ก็สิค่อยฮู้ไปดอก
ครับ
โทรหาได้โทรหาพระอาจารย์ได้คุยกับพระอาจารย์ก็ไปนำเพิ่นก็สิได้มานำเพิ่นอยู่ตั่วแม่นบ่ล่ะ
ครับครับเห็นเพิ่นว่าจะเอารถมาหับ
แม่น
ครับเอาไปรถไปหับไปใช้ยาคันหนึ่งเอามาหับผมคันหนึ่งแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็จะลงมา
ป๊าดคือสิมีบุญเดี๋ยวมารับเจ๊แดงไปนำแหน่ มารับแม่ไปนำแหน่
ครับ
โอ้ยได้ทำบุญห่มผ้าร่วมเพิ่นก็จะดีเนาะ
กัน ครับกัน แม่ ผมก็ต้องคุยกับอาจารย์เพิ่นนะเพิ่น
แม่นถามอาจารย์ให้แม่แหน่เด้อ
ถาม ว่าคุณแม่อยากไปนำจังซี่นะครับ
ไปห่มผ้าแม่นอยากไปนำ
ครับ
อืม
ผมหรือเพิ่นสิขึ้นไปปล่อยอยู่วัดเพิ่นก็บ่รู้จักนะครับผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปทั้งวัดนะครับ
อาจแม่นแม่น แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นจะสร้างวัดนะครับ
อืมแม่น
ที่ วันเสาร์นี่แม่
วันเสาร์ วันที่เท่าใดน้อวันที่10บ่
ครับวันที่ 10 วันที่10ครับครับ
วันที่10ว่างอยู่วันที่10วันที่11จั่งบ่ว่าง
ครับ
วันที่10น่าจะว่างอยู่ อยากไปนำแม่นเดะเนาะสิได้ไปนำเพิ่นเพิ่นสิไปเป็นคณะเป็นขบวนเลยบ่
ก็คือน่าจะ ที่แรกนะหมู่ผมนัดกันไว้นะจะเอารถไปสามคันนะครับ
อ๋อ
ผมได้เลขไอ้ ในอ่างน้ำแล้วมันเข้ากันเบิดนะครับ
อ๋อในอ่างน้ำ26บ่
ครับ
26กับหยังฮึ
มันเป็นเลขเก้าเลขอย่างมันหมุนหมุนหมุนอยู่ในอ่างน้ำนะครับ
26 กับ 1 109 109กับ106บ่เนาะ
ครับ ครับ
109 106 ก็เป็นได้ทั้ง6 ทั้ง9เนาะ
ครับเพราะว่ามัน ที่แรกนะมันเลยยอดบริจาคไอ้ อันนี้ก่อนที่แม่มันมียอดบริจาคไอ้ เพื่อนที่เอาไป ถวายพระอาจารย์เพิ่นนะครับ
จ้ะตัวใด
มันได้12196มันบ่นะ
12196
ครับ
อ๋อ
มาที่นี่อาจารย์ชัยยาก็เลยเอามาสมทบ ไอ้9866
9866
ครับมันก็เลยเป็น22062นะครับ
2เอ้า22066บ่
62ครับ
62อ๋อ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 ลืม
ครับ
อ๋อ อ๋อ22062
ครับ
อ๋อมันเข้ากันกับเลขกันอันนั้น26เนาะ
ครับ
วันนี้1196ก็จากยอดตรงนั้นมั้ง
ครับ
12196
ครับ ก็คือ อันนี้ยอดได้ที่หลังเรื่องนี้ครับก็คือ เลขนี้มันมากกว่าแม่
อืมอ๋อเลขซุมนี่มาก่อนแม่นบ่
ครับเลขตรงนี้มันมากกว่า แล้วก็ยอดนี่ที่มานี่มันมาที่หลัง
มาทีหลังมาตรงมันมาตรง
ยอดนะครับ ครับแล้ว
เพิ่นให้เลข
กันเลขกันนั่นมาตรงเลขอ่างน้ำมนต์
ครับมันก็เลยมาตรงเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ
อ่างพญานาค มาตรงอ่างพญานาค
ครับ
อืม จ้าจ้า ขอบคุณมากๆ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะว่าปู่ สงวน กับอาจารย์เสยามีเป็นลูกศิษย์ลูกหามีความสนิทสนมกันพอสมควรนับหน้าถือตาเนาะเพิ่นก็เอาให้อาจารย์ไชยา คิดว่ามาจากอาจารย์ล่ะเพราะว่าอาจารย์ก็ขึ้นว่าก็ว่า อาจารย์ไชยาก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะ เจ๊แดงได้รับอนุญาตให้ไปถ่ายทำคลิปได้ แล้วก็ได้ไปร่วมในงานห่มผ้า <coughs> พระธาตุพนมได้ แต่ว่าต้องรอว่า อันโรคภัยนี่เขาสิสั่งห้ามบ่เท่านั้นล่ะ คันสั่งห้ามก็คือคันบ่ได้สั่งห้ามก็คือมีกำหนดไปในวันที่10เนาะค่ะสิเดินทางไปจั่งใดต้องถามเพิ่นเกินไปนำคณะเพิ่นหรือสิให้ไปเองเนาะ ถามเพิ่นเพิ่นอนุญาตแล้วว่าให้ถามเจ๊แดงแล้วคุยกันตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้ว อนุญาตให้เจ๊แดงไปถ่ายทำได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นำเสนอคลิปนี้ลงได้ถามเพิ่นอยู่ ฝากบอกถามเพิ่นอยู่ที่เจ๊แดงอัดไว้นี่ให้เจ๊แดงลงคลิปได้บ่เพิ่นบอกว่าได้ ในการสัมภาษณ์ ฝนพาโชคเนาะค่ะเนาะ เลขที่มีก็ นี่ค่ะ เพิ่นเขียนใส่มือให้ฝนพาโชคกับอาจารย์ไชยาก็มีตัว 269 16 กับ 06 เนาะค่ะเนาะ สามตัวนี้ที่เขียนใส่มือให้อาจารย์ไชยา คุณไชยากับอันฝนพาโชคเนาะ ที่ว่าให้บอกไปซื้อจัก 20 บาทนะ อันนี้คือยอดหางผ้าป่าเนาะ ยอดหางผ้าป่า แล้วก็ตรงยอดนี้เงินอาจารย์ไชยามาร่วมกันได้ 22062 เพิ่นก็เลยเอามาเขียนต่อให้ซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นที่เพิ่นให้น่ะให้มาก่อนแล้ว แต่ว่าพวกอันนี้เงินนี่มาทีหลัง แต่ว่าตัวนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ อ่างพญานาคอยู่วัดเพิ่นมีเลข 109 ค่ะ แล้วก็ 26 เนาะ 026 มันตรงกันกับเลขอันนี้ ตรงกันกับเลขยอดผ้าป่า นี่ก็ 106 เพราะอะไร เพราะว่า 109 มันอาจจะเป็น 106 มันอยู่ในอ่างเนาะ อวยหัวก็เป็นเลข 6 เป็นเลข 9 ได้นั่นนะ ก็เลยมาเขียนรวม คือมันหลายตัวซื่อๆ แต่จริงๆ แล้วคือตัวนี้ค่ะ เพิ่นเขียนให้นี่เนาะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอาจารย์ไชยาจะปล่อยตัวนี้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องติดตาม รอติดตามต่อไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงไปไม่ได้ เจ๊แดงก็จะเอามานำเสนอ เอามาพูดให้ท่านผู้ชมเนาะ จากฝนพาโชคที่เพิ่น ที่อาจารย์เมตตาเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็คุณไชยาเมตตาเพิ่นให้ถ่ายทำคลิปตั้งหลายหลายคลิปเนาะ สี่ห้าหกคลิป เจ๊แดงเข้าไปดูอยู่แล้วก็แชร์ให้อยู่เนาะ นี่ค่ะ ที่เขียนไว้เมื่อคืนเนี้ย ปู่สงวนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้ามาสองสามงวด อาจารย์ไชยาเนาะ เว้าตัวใดเป็นตัวนั้น แต่มีพลาดครั้งเดียวงวดที่แล้วมา เพิ่นให้ 12 เนาะ ก็พลาดไปงวดหนึ่ง งวดนี้หวังว่าคงสิบ่พลาดเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม เป็นแนวทาง แต่ว่าถึงมื้อจริงๆ อาจารย์ไชยาเพิ่นสิปล่อยตัวนี้หรือบ่ปล่อย รอติดตามชมเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือของปู่สงวนให้อาจารย์ไชยากับฝนพาโชคมาเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 16 เมษา 2564 ค่ะ เนาะ ฝากใครสนใจครีมเนาะค่ะ ครีมพร้อมสบู่ เจ๊แดงก็เว้าเลขและล่ะจังขาย ให้เจ๊แดงขายนี่เนาะ ใครว่าอยากเบิ่งก็กดออก <laughs> แม่นบ่ สนใจครีมหน้าเด้งหน้าสวย ผู้หญิงเฮามอง มองข้ามคือผู้ชายผู้ชายนี่จะมักเว้าแต่ผู้หญิงสนใจความสวยความงามค่ะ อันนี้ day cream night cream อันนี้สบู่รักษาฝ้าตรงจุดเนาะค่ะอันนี้สบู่สีขาวเนี่ย มันก็ หน้าสวยหน้าเนียนหน้าอ่อนละมุนละไมหน้ากระจ่างใส อ่อนนุ่มแลดูเหมือนก้นเด็กทาแป้งทาครีมอะไรมันก็สวยเป๊ะเลยค่ะเนาะ กลางคืนกลางวันชุดหนึ่งเนี่ยราคา 1,350 บาท ไม่คิดค่าส่งไม่คิดค่าปลายทางไม่คิดค่ากล่องเนาะค่ะเอาแต่เฉพาะเนื้อครีมล้วนๆแต่ก่อนแล้วที่ขายอยู่ที่ 1,450 บาทเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้เราก็แค่ 1,350 บาทค่ะสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะ มาขายถ่ายคลิปเพิ่นยังสิบ่ได้เว้าให้เนาะ ท่านผู้ชม ค่ะไปขายแต่ต้นคลิปเพิ่นรำคาญเจ๊แดงว่าซ่านโอ้ย ให้เจ๊แดงทำมาหากินนะคะ เนาะให้เจ๊แดงเว้าได้นะคะแล้วตนเจ๊แดงแน่ เนาะพอได้เงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอได้เงินมาทำบุญเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าหลายใหญ่ห่างขอลาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย